คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมกับแฟนบางคนน่ะคุณถึงขี้ระแวงเขาจังเลย เวลาที่เขาหายไปนานเนี่ยคุณก็คิดว่าเขาแอบไปคุยกับใครหรือเปล่า หรือบางทีเวลาเขาออกไปข้างนอกเนี่ยคุณก็คิดว่าเขาแอบไปหาคนอื่นหรือเปล่า แต่ทำไมกับแฟนบางคนนะครับคุณถึงไม่เคยรู้สึกระแวงเขาเลย ถึงแม้ว่าเขาจะออกไปข้างนอกนาน หรือถึงแม้ว่าเขาจะหายไปนานไม่รับโทรศัพท์คุณ แต่คุณก็ไม่รู้สึกว่าคุณระแวงเขาเลย คุณอยากรู้ไหมครับว่ามันเป็นเพราะอะไรคุณลองนึกสิครับว่าตอนที่คุณเป็นเด็กแล้วคุณมีแฟนคนแรกก็ได้ คุณจะไม่ค่อยมีความกังวลเรื่องการนอกใจอะไรมากมายนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อคุณโตขึ้น คุณได้เห็นสิ่งต่างๆ มามากมาย ชีวิตนำพาให้คุณมาเจอกับสิ่งรอบตัวคุณ เพื่อนๆคุณที่เขามีนิสัยเจ้าชู้ และคุณก็เห็นสิ่งพวกนี้ทั้งในทีวีโซเชียลมีเดียและสิ่งพวกนี้ครับมันก็ปลูกฝังเข้าไปในจิตใจคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว ซึ่งแน่นอนครับว่าคนเราเนี่ยเป็นมนุษย์เราก็ต้องพยายามปกป้องตัวเองอยู่แล้วซึ่งมันก็มาจากสิ่งที่เราเห็นและเราก็พยายามจะปกป้องให้เราไม่เจอในสิ่งที่เราเคยพบเคยเห็นมา และนี่แหละครับมันก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่ขี้ระแวง แต่แล้วทำไมเราถึงขี้ระแวงกับแฟนคนนี้ แต่ไม่ใช่กับคนอื่นๆ ผมอยากให้คุณดู 3 ข้อนี้ครับ เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณขี้ระแวง 1. ความระแวงเนี้ยมาจากใคร แฟนเก่าคุณหรือเปล่า ที่ทำให้ความระแวงเนี้ยมันเกิดขึ้นมา แล้วคุณก็ไม่สามารถลบล้างไปได้ เพราะคุณคิดว่าอดีตมันต้องเหมือนปัจจุบัน คนหลายคนนะครับชอบคิดว่าอดีตจะเท่ากับปัจจุบัน และปัจจุบันจะเท่ากับอนาคต แต่ในความเป็นจริงแล้วอะครับมันไม่ใช่เลยครับ สิ่งที่คุณเจอตอนนี้ไม่ได้แปลว่าอนาคตจะเกิดขึ้นอีก ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณครับว่าคุณเลือกสิ่งไหนเข้ามาในชีวิตคุณ และมันก็มีปัจจัยหลายอย่างรอบตัวคุณครับที่มันทำให้อดีต ปัจจุบัน อนาคต มันไม่มีทางที่จะเท่ากันครับเพราะฉะนั้นครับคุณสามารถเริ่มชีวิตของคุณใหม่ได้ตั้งแต่ตอนนี้ครับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วมันก็เป็นบทเรียนให้คุณเรียนรู้ว่าคุณชอบแบบไหน คุณไม่ชอบแบบไหน 2. คุณมาดูซิว่าใครเป็นคนสร้างแผนนี้ให้คุณ แฟนคุณคนที่คุณคบอยู่เนี่ยที่คุณระแวงเขาเนี่ยเขาเคยนอกใจคุณไหมถ้าเขาเคยทำคนคนนี้จะทำให้คุณระแวง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะปกติเนี่ยความไว้ใจคนเราเนี่ยให้ได้แค่คนละครั้งเดียวเอง ผมไปดูคลิปคลิปหนึ่งครับของพี่ขุนเขาเนี่ยที่เขายกตัวอย่างเรื่องความไว้ใจขึ้นมาเนี่ยว่าถ้าสมมุติว่าเขาเป็นนักฟันดาบที่เก่งมากๆเลย แล้วเขาให้เราทำมือเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะฟันผ่านตรงกลางตรงเนี้ยโดยที่ไม่โดนนิ้วเรา ซึ่งเราก็เห็นว่าเขาเป็นนักฟันดาบที่เก่ง เราเห็นเขาฟันดาบมาทุกที่แล้วเขาฟันแม่นมาก เราไว้ใจเขามาก เราเชื่อใจเขามาก แล้วเราก็คิดว่าเราคงจะนิ้วไม่ขาด แต่พอเขาฟันมาชึบนิ้วเราขาด ถึงแม้ว่าเราจะเคยเห็นว่าเขาเก่งแค่ไหน แต่การฟันดาบครั้งนี้เขาทำให้นิ้วเราขาด แน่นอนว่าหลังจากเนี้ยคุณคิดว่าผมจะกล้าให้เขาเอาดาบมาฟันอีกไหมแน่นอนก็ไม่นะถูกไหมเพราะว่าผมเคยเจ็บมาแล้วจากการที่ผมไว้ใจเขา และผมก็กลัวที่จะต้องเจ็บอีกก็เลยไม่กล้าแล้วนี่แหละมันคือตัวอย่างของการที่ความไว้ใจเราสามารถให้คนคนหนึ่งได้แค่ครั้งเดียวและข้อที่3ครับคือคุณต้องมาดูว่ามันมาจากเสียงในหัวคุณหรือเปล่าไอ้ความขี้ระแวงเนี่ยเสียงในหัวเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างเวลาฟังเพื่อนคุยกันเนี่ยถึงเรื่องการถูกนอกใจถึงเรื่องการไปนอกใจเขามาเราฟังแล้วเราก็ระแวง 2 สื่อต่างๆทีวีโซเชียลในละครเราจะเห็นว่ามีการคบชู้นอกใจอะไรกันมากมายหรืออีกมุมหนึ่งก็คือเราเคยทำมันเองแล้วเราก็กลัวว่าคนอื่นจะทำเหมือนที่เราเคยทำกับคนอื่นวิธีการจัดการกับสิ่งพวกนี้คือคุณต้องเลิกเสพข้อมูลที่เป็นลบๆมันจะทำให้คุณเนี่ยลืมเรื่องพวกนี้ไปได้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกบางช่วงแต่พอคุณเลิกดูมันเลิกพูดถึงมันวันหนึ่งมันจะจางหายไปครับสรุปก็คือเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณระแวงแฟนคนนี้คุณต้องมาเช็คตัวเอง3ข้อนี้ว่า1คือความระแวงเนี้ยมันมาจากใคร2คือความระแวงเนี้ยมันมาจากเรื่องอะไรและ3คือความระแวงเนี้ยมันมาจากเสียงในหัวเราหรือเปล่าคุณต้องมาเช็คครับว่ามันตกอยู่ในข้อไหนใน3ข้อนี้หรือเป็นทุกข้อเลยซึ่งถ้าหากคุณเจอคุณจะได้รู้ครับว่าคุณควรจะแก้จุดไหนในเรื่องไหนซึ่งผมก็พูดไปหมดแล้วใน3ข้อด้านบนนี้และสุดท้ายนี้ครับผมอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยครับว่าเราทุกคนนะครับเคยผ่านความเจ็บปวดกันมาครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามบางคนอาจจะเจอหนักบางคนอาจจะเจอเบาแต่แน่นอนครับว่าเราทุกคนล้วนเคยผ่านความเจ็บปวดด้วยกันมาแต่คุณสังเกตไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณเจ็บปวดเนี่ยแล้วคุณก้าวข้ามผ่านมันมาได้เนี่ยคุณจะแข็งแกร่งขึ้นเสมอเลยเพราะฉะนั้นครับผมอยากให้ความเจ็บปวดที่คุณเจอมาครับเรื่องราวในอดีตที่คุณเคยเจอแย่ๆมาผมอยากให้คุณใช้มันเป็นบทเรียนครับเพื่อให้คุณได้รู้ว่าคนแบบไหนเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบหรือคนแบบไหนเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณเจอคนแบบนี้อีกทีหนึ่งคุณจะสามารถตัดเขาออกจากชีวิตได้โดยที่คุณไม่ต้องลังเลซึ่งแน่นอนครับว่าการที่คุณจะมีประสบการณ์ในการตัดสินใจแบบนั้นหรือมีประสบการณ์ในการที่คุณจะเลือกสิ่งที่ใช่ให้กับตัวเองนั้นคุณก็ต้องเจอสิ่งที่มันไม่ใช่มาก่อนคุณจึงได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ใช่มันคืออะไรซึ่งคุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยครับถ้าหากว่าคุณไม่เจอมันด้วยตัวคุณเองก็ถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแท็กให้เพื่อนของคุณมาดูครับแชร์ให้เพื่อนคุณเห็นครับผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้ครับ ผม Chong Charis ครับ